สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี run auto ของ KUKA แขนกลนะครับ เมื่อเราได้โค้ดของแขนกลสำเร็จแล้วนะครับ เรากดที่โปรแกรมเมนูด้านบนนะครับ แล้วก็กด เจ็ด เพื่อโค้ดออกก่อนนะครับ ครับ เราจะไม่กด Open เข้านะครับ ถ้า run เราจะกดปุ่มสีเหลืองนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับลำดับแรกเลยนะครับ ตรงกุญแจนะครับ ลำดับแรกเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่ง manual อยู่นะครับ เราต้องปรับไปที่ตำแหน่งด้านบนครับ เป็นเป็นการ run auto ครับ เมื่อหมุนไปด้านบนแล้วนะครับ สวิตช์นี้เป็นสวิตช์ drive on นะครับ เพื่อเตรียมพร้อมในการทำงาน เมื่อกดนะครับ ด้านล่างตรงตัว I ก็จะขึ้นสีเขียวนะครับ และขึ้นว่า start key เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็กด enable switch ข้างหลัง แล้วก็กดปุ่ม play ครับ เพื่อเซตแขนกลไปตำแหน่ง home จนกว่าจะขึ้นคำว่า บี ซี โอ นะครับ ตรงนี้ครับ เมื่อขึ้นตำแหน่งนี้แล้วก็ไม่ต้องกด enable switch นะครับ มารอที่ตำแหน่งปุ่ม play นะครับ แล้วก็อีกมือหนึ่งรอที่ emergency นะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็กดปุ่ม play ได้เลยครับ แขนกลก็จะรันตามโค้ดที่เราได้เขียนไว้ครับ เมื่อแขนกลเกิดปัญหานะครับ เราก็กดปุ่ม emergency ได้เลยครับ นี่คือสาเหตุที่เรานำนิ้วมารอที่ปุ่ม emergency ครับ การรัน auto ของ KUKA ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ